ฟ้างามยามแลงกลางทุ่งหนองหานเป็นสีสุกโศ ฝากใจกับนกไปบอกคนงามสบายดีพี่น้องสบายดีพบพ้อกันอีกแล้วกับพอล ล่ารักกินีจากกระสวยกระยังคนสั่งกระหลายจ้าพบพ้อกันอยู่กลางทงไฮทงนากลางสวนมันพี่น้องบรรยากาศยามค่ำๆเวลา 17:30 จ้า 17 โมงอัน5 โมงแลงพี่น้อง กับบ่ทันค่ำปานใดดอกแต่แค่แบบว่ามันครึ้มฟ้าครึ้มฝนบรรยากาศมันเลย บริสุทธิ์ผุดผ่องพี่น้องผู้ใดอยู่เมืองกรุงเมืองไกลก็คือสิอยากพ้อบรรยากาศแบบนี้เนาะ บรรยากาศที่แสนบริสุทธิ์จ้าได้ยินเสียงกบเสียงเขียดพี่น้อง นี่ละจ้า อดีตก็เป็นนาอ้ายนาง สำหรับสวนมันนางก็สิเสียบแล้วเรียบร้อยพี่น้องปลูกมันแล้วละจ้าแล้วเวียกแล้วงานแล้วบัดนี้พี่น้องก็สิได้พักผ่อนอยู่แต่ก็บ่ทันแล้วคักมื้ออื่นก็สิมาเฮ็ดหัว กันงัวกันควายเนาะ มื้ออื่นก็สิไปเฮ็ดหัวนะอันสวนนั่นก่อนสวนของแล้วก็ มื้อจังสิมาเฮ็ดหัวสวนนี่พี่น้อง นี่จ้าสวนมันนางยาวฮอดพุ่นละจ้า เสร็จเรียบร้อยถ้าเก็บกู้เก็บเกี่ยวลกหญ้าลกใดไปพี่น้อง เนี่ยจ้ะ ผลผลิตสิได้ส่ำใดเนาะปีหน้าพอสิได้ซื้อรถมอเตอร์ไซค์อยู่บ่ <laughs> พี่น้อง เบิ่งในท้องฟ้าคืองามแท้ยามแลง อากาศที่แสนบริสุทธิ์กบเขียดกำลังฮ้องสวดสวดพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายกระเทยสิพาไปขุดแหย่พี่น้องเห็นหูแหย่หลายๆข้างหัวข้างสวนสิขุดแหย่ไปก้อยมื้อนั้นกินก้อยกระป๋อมนี่ก็สิกินก้อยแหย่เนาะพี่น้องเนาะช่วงกักโตก็สิให้กินหยังคันบ่กินอาหารธรรมชาติกินกบกินเขียดกินแหย่กินกระปอกกระปอมกินไปเบิดละพี่น้องอึ่งอ่างโอ้ย ช่วงกักโตอาหารแบบว่า ไทยๆน่ะคือสิบ่ได้กินดอกว่าตลาดก็ปิดเบิดแล้วจ้าก็ปิดไปแล้วจ้า ล็อกดาวน์อยู่บ้านไผบ้านมันพี่น้องแต่ว่าช่วงนี้ก็แต่ละหมู่บ้านพออยากไปฉีดโควิดก็ไปอายุ18ปีขึ้นไปไปฉีดโควิดได้เลยจ้านี่ลูก โรงพยาบาลของอำเภอจ้าบ้านใดอยากไปไผอยากไปก็ไปบ่ได้บังคับพี่น้องแล้วแต่ผู้ใดอยากไปก็ไปผู้ใดบ่อยากไปก็แล้วแต่แต่ว่าอายุ18ปีขึ้นไปจ้านางก็ว่านางสิไปมื้ออื่นพังเบิ่ง พี่น้อง นี่ละจ้าสวนมันนาง อันนี้ก็เป็นทงไฮ่ทงนาเนาะ อันนี้ก็สิเป็นป่าเป็นเขา เป็นป่ากับเป็นที่ดินของพวกนางแหละในระหว่าง พี่น้อง5-6คนพี่น้องแบ่งกันอยู่นี่แหละก็กว้างพอสมควร ติดถนนใหญ่เด้อจ้า ส่วนใครอยากมาเล่นกับฟาร่าก็มาเด้อจ้าโควิดหายแต่มาก็อยากให้มาช่วงฤดูนี่แหละมันจังมีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ฤดูฝนนี่พี่น้อง แต่คันมาฤดู แล้งก็แห้งแล้งคือกันเพราะว่า เขาเซาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะยามแล้งก็แห้งแล้งคือกันจ้าบ่ได้อุดมสมบูรณ์แบบนี้ดอกจ้า ทางนี้ก็กำลังปลูกมันแก้วอยู่จ้าพี่น้องปลูกมันแก้วไว้กินปลูกสุย่างแหละจ้าปลูกไว้กินจ้านี่จ้า
สบายดีจ้า
นี่จ้าพี่น้องมันแก้ว ปลูกไว้เอาแนวมันไปปลูกยามแล้งปีหน้า เจ้าผู้เขียวใบมอนไปรงงามงอนเพราะคนมีตัง
ไปได้แม่ไปได้แม่พ่อขึ้นป้าเลยนะ
ทางนั้นกระแลนน้ำละ พี่น้อง พี่น้องเอ้ย สิพาชมบรรยากาศยามไห่ยามนาใกล้ลงนา ฟังเสียงกบเสียงเขียดพี่น้อง ผู้ใดเคยเห็นเห็ดนาคือสี คิดฮอดบ้านแฮง สวยงามเด่นเมื่อมาเห็นเมืองหลวงพระบาง เสือเสียงกองล้านสาง งามแทบปากปฐมกลมี สวยงามธรรมศาสตร์ น้ำตกกลางลิ้นสูงสันดังกอง พี่น้องพี่น้องกำลังมาขุดแง่อยู่จ้าไปเลยแง่ไปเลยแง่เมื่อยแอแหล่เมื่อยแอแหล่มันละบอมีแง่มันละบอมีแง่มีหูแพรวมันอยู่ จ้า อาสบายดีป้าลุงลูก
สบายป้าลุง
ขุดแง่ ใส่ มันบ่มีหูแพรวมันออกบ่ บ่แม่นบ่ ต้องหาหูแพรวบ่ พี่น้อง ละ สบายดีป้าลุงละ
ไอ้ป้าลุง
โอ้ยหาหูแพรมันก่อนพี่น้อง มื้อแลงเขาสิเสนอคำว่าก้อยแง่จ้าพี่ใดผู้ใดเคยกินหายากเด้อแง่แบบหาได้ง่ายๆเด้อพี่น้อง
พ่อ
พระคันธาลัดแง่คนละมุมน่ะไปมันสิออกทางใดมันสิปุดออกทางใดนะไปนั่งลัดอยู่
นั่ง
ขุบเอาเด้อมันแล่นออกนะ
แล่นออกได้
ไปลัดไปลัด
โอ๊ย
<laughs> อยู่ทางนอกแล้วลูก บ่มีดอกละ
อืม
ขุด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  ซอมันจะออกปุดออกทางใด
เอ้า พยายามมาออกกับอีพ่อ
งูคือเลิกแท้วะ
เถื่อปะ ออกกับอีพ่อพูดเลย
ไปเลยแง่ไปเลยแง่เมื่อยแอแหละเมื่อยแอแหละ
ออกกับอีพ่อพูดแล้ว
พี่น้องถลัดแง่นำกัน พี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้ตัวหนึ่ง
กูหมุน โอเคไปหมุนออกนี่ ปาก
ป้าไปแล้วบ่ทัดซับ เผาแต่แย่
เป็นไงบ่พ่อ
ตัวบอกเลย
คุดตะบักเกลือกหนึ่งตัวใหญ่พร้อมพี่น้องบ่ทันซ้ำ
เหมือนเลย มา
พ่อหาคุดตัวน้อยเฮาเด้อ
โอ้ยเสียดาย
พ่อ
พี่น้องบ่ทันซ้ำตัวเมื่อกี้นะ คุดตั้งว่าบักเกลือกบักเหลือง
ตัวน้อยคุดให้เฮา
แย่นะบ่เตรียมไว้เนาะแย่มันก็แล่นปุ๊บเลยแล้ว บ่มีหูแพรวพร้อม
พ่อคุด ตัวน้อยเด้อพ่อ พ่อจะคุดให้เฮาเด้อ
ใหญ่
โตน้อย
ตัวใหญ่แล้วเมื่อกี้หูมันเลิก
เขาเวียงไม่เด้อ
พี่น้องหูใหม่หูที่สุดของ
เขาเวียงนี่
หูใหม่ละจ้าพี่น้องแต่ว่าได้สิแล่นหนีอีกนะบ่สมกับขุดเมื่อยเด้
จัน
หาแล้วบ่หู
พ่อคุณจะนะ
อันนี้มันนะ
ใหญ่มือเล่นนี่
สางหูแพรหูหนีมัน
ฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่า
มารุ่นนำกันพี่น้องหูนี่สิได้บ่จ้า สิบ่ปุดอีกบ่มันแหงไวอยู่แย่นะ คันเฮาขุดมันก็สิอ้นหูมันไว้บ่
ตา
มันหาให้เฮาคิดว่ามันสุดบ่ สิอ้นหูไว้ ขวดดินมันก็ตันหูมันไว้ ก็สิได้ตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากิน ลูกชายลูกสาวก็แล่นนำพ่อโอ้
โจจีตา
ไปลัดเตรียมลัดเตรียมลัดเตรียมลัดนั่งดีๆ เนาะ ลัดแง่ สิแล่นหนีทางใดอีก ปุดปิดปุดปิดเด้ขุดเมื่อยมันว่าสิได้เพิ่นง่ายๆเด้เพิ่นแล่นปุดแล่นปุดไปเลยเด้
อ้าว
พ่อมาให้เอาตัวน้อย
อ้าว
ตัวน้อยเย้ได้ตัวน้อย
คือตัวน้อยแท้ อ้าว รถ
พ่อ
เสียหาหูแพ้วละได้รถพี่น้อง
ได้ตัวน้อย
เอ้า กำลังสิแลนหนี
เอา สับมันบ่
กำลังสิแลนหนี
กำลังสิแล่นหนีหูแพ้วมัน พี่น้อง มาลุ้นนำกัน
เย่มาขวดเย่เลยนี่
ฮะค่ะ
โอ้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  พี่น้อง
ขอบมือกูด้วยเนาะ
นางไวเด้อสิบอกให้สำนึงสิได้นาง โอ้ยสิบ่ไปบ่ เนาะ โอ้ย ปุดอีกซะ ยังไปไวอยู่พี่น้องต้องลุ้นลุ้นลุ้นน้ำกันพี่น้อง ลุ้นนางสิแลนหนี เบิดไว้น้ำแย่ แถวนี้แย่หลายพี่น้องเอ้ยยางขุด ปลูกมันเป็นแลนลิดซ้ายแลนลิดขวาอยู่ มื้อนี้กับพวกนะเขาก็มาหาเบิดมือเขาก็ได้เลย จับหางมันไว้อยู่บ่ พี่น้อง รุ่นน้ำกันสิได้บ่จ้า อย่าแต่นางปุดไปเองนะจ้า
หมานะพอขวดนะ
ตัวใหญ่เต็มเลย
มันบ่สะบัดหางขาดบ่แย่บ่มันบ่คืออันนี้บ่
มันคือกับพ่อ
ฮะ บ่คือพอกระป๋อมมันยังบ่สะบัดหางขาดถิ่มรถ โอ้ยเสียว พี่น้องโอ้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  ได้บ่น้อได้บ่น้อ ตัวใหญ่บ่น้อนี่จ้าพี่น้อง นี่ล่ะคือแย่ เพื่อสิได้จ้า แต่ลายตัวมันงามๆเนาะ นี่พี่น้อง โอ้ยไปเลยแย่ไปเลยแย่
เนี่ยไปเลย
ว่าแต่มันบอกขาดนะเทียม
พี่น้องสิได้ก้าวเต่าเมื่อแล้วเด้อจ้าได้พ่อก้อยพ่อหยังแล้วจ้าแย่ ไปเลยแย่ไปเลยแย่โอ้ย พี่น้อง มัดไว้มันแห
อ้าวเดี๋ยว
พี่น้องเอ้ยสิได้เมื่อบ้านแล้วเด้อจ้าคำแล้วจ้าเมื่อกับลูกสาวลูกสาวลูกชายสองคนจ้า เมื่อได้รถอีแท็ก
<laughs>
รถอีแท็กนั่นเองพี่น้องนี่เดี๋ยวธรรมศาสตร์บ้านเฮา พี่น้อง ก่อนสิมาถ่ายเห็ดเมนูไอ้ ก้อย แย่ผัดหวาปลากระล่างครัว ลูกชายก็สุดฤทธิ์ล่างครัวแบบนี้
น้ำนั้น โอ้ย
เหียไปละ
โอเตมันถือขู่เนี่ยลูก
ไปตัดของ ที่ใจ มาตัด
พี่น้องขั้นตอนกันก้อยแยกกับสิเผาก่อนเผาแล้วก็มาคั่วแล้วก็เอามาปิ้ง แล้วก็มาผัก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 แล้วก็ก้อยพี่น้องแซ่บๆลงกันเด้อจ้าก้อยแย่พอดีเคยกินก็มากินเด้อจ้า พี่น้องย่างเลยเด้อจ้า ย่างแย่ย่างแล้วก็สิผัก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  แล้วก็สิก้อยพี่น้อง ก้อยก็ใส่ยังหลายดอกตาใส่ส้มใส่ปลาแดกเป็นนัว
ในน่ะก็มีโอ้
ส้มปลาแดกเป็นนัวแล้วก็หอมพี่น้อง
ลาล่ะออกมาเลยเลยล่ะ
แล้วก็แซ่บไปแหละก้อยอุ้ยแม่ไข่ตัวแม่ไข่มึงนะไข่เต็มท้องอยู่พี่น้อง ก้อยแง่เดี๋ยวจะมีเสนอเมนูคำว่าก้อยแง่แซ่บๆจ้ะพี่น้อง พี่น้องจ้ากำลังสิก้อยแง่จ้าสับมาแล้วเรียบร้อยจ้า ใส่ผงนัวลงไปจ้า ผงนัว
พริกเอาพริกให้เขาไปตาม
นี่
ก็ใส่ข้าวคั่ว
อันนี้นะพ่อ
จ้ะ
เจ้า น้ำน้ำ อาเบเจ้
ปลาเถอะ
เอามะนาวใส่กัน
า
เอามา
ใส่น้ำปลาลงไปจ้า ก็ตามด้วยมะนาว เนาะ มาเริ่มมาแซ่บน้ำกันก้อยแง่จะก้อยแง่แก้ย่อย
เมีย
พริกอ่ะ
พี่น้องใส่พริกล้งไปจ้าอย่าเผ็ดหลาย
แล ว น้ำคำคมคม
เสียงลูกใต้ก็อ่อนอัวอยู่ซอยกระเดอกกระเดีย
คน
ใส่ยุกม่วง
คนคนคน
แล้วก็สิขูดมะม่วงลงไปพี่น้องปกติมันต้องใส่มะม่วงจึงแซ่บกว่าใส่มะนาว มาบวงแล้วขูดโลดเด้อ ใส่มะม่วงนะจ้าก้อยอันนี้ต้องใส่มะม่วงจ้า ถึงจะแซ่บ แล้วก็คนให้เข้ากันจ้าพี่น้องสีสันก็จะเป็นแบบนี้นะจ้าก้อยเนี่ยพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่
ลงไป
นี่แซ่บแท้แน่นอนจ้าพี่น้องพอได้เคยกินก้อยแง่เม่นมาเด้อจ้า แซ่บแซ่บกว่ากระป๋อมอีกเด้อจ้า เพราะเนื้อมันสีหอมเนื้อมันสีแบบว่ามัน เนาะเสร็จแล้วเรียบร้อยจ้ามากินด้วยกันจ้า พี่น้องกับข้าวก็ไม่ได้มีแต่ก้อยกระป๋อมอย่างเดียวนะจ๊ะ
วามน้ำมัง
ก้อยแง่เบาพิษพี่น้องอันนี้คือก้อยแง่จ้าเขาก็ไม่ได้มีแต่ก้อยแง่พอของสาวก็ไปใส่มองมา
แม่แม่
แกงเห็ดบดใส่ปลาขาวพี่น้องนี่นี่นี่แต่แซ่บ แกงเห็ดบดใส่ปลาขาวปลาขาวที่เขาไปใส่มองมาบางเศร้าแต่พี่น้อง มาเด้อมากินน้ำกันแซ่บๆจ้าอาหารบ้านนอกอาหารบ้านนา แต่ก็แซ่บแท้แน่นอนพี่น้องเอ้ยมาเด้อมากินน้ำกันแซ่บๆนัวๆจ้า
เจ้าแก้วกับ
พี่น้องมากินข้าวน้ำกันมากินก้อยนี่แก้ย่อยมากินข้าวลูกกินข้าว
เออเอาเลยอันนี้
ก้อยแย่กับแกงเห็ดบดใส่ปลาขาวจ้าแซ่บๆก้ามันนี่กินอยู่ในเฮือนนะจ้า
กิน
พี่น้องเห็นกระสอบข้าวบ่นะ คือกระสอบข้าวจ้า
เป็ด มะเขือแนว แนวแนว เออ ได้แนวเออ
มากินข้าวแรกกันพี่น้อง
กินกินพอแล้วพอแล้วไว้หมูกินเนี่ย
ป้าอยากกินหน่อย นี่นี่นี่
แซ่บบ้าไปหน่อย แกงเห็ดบดแซ่บแซ่บพี่น้อง
มาเลยแม่อีนามาเลยแม่ นางดีๆตีพอก็ได้ นี่มาข่าวโอเค
น้ำข้าว เด็กน้อยสองคนเนี่ยกินข้าวยากง่ายพี่น้อง เว้นติดแต่งแง่งอยู่
คือ มันคอยไปกินมาตามสองคน
แม่มาแม่
ด่ามานะแม่
เป็นมาเองใช่ปะ กินแล้วกินมาอึดมานะ
พี่น้อง คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วจ้าพบกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณที่กดติดตามให้เด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกคนให้กำลังใจหมื่นสับเด้อจ้าขอบคุณจ้าสบายดีพี่น้อง สบายดีจ้า
น้อง
สบายดีป้าลุง
ไว้ป้าลุง
เออ